แฟนผีว่าไง แมนยูตัดสินใจแล้วอนาคตเทนฮาก หลังโดนแมนซิตี้ไล่ยำคาบ้าน แมนยูไนเต็ดตัดสินใจแล้วอนาคตเทนฮาก หลังแพ้คาบ้านให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุด แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นชื่อดังรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังคงสนับสนุนเอริกเทนฮากอย่างเต็มที่ในการทำหน้าที่ผู้จัดการทีมต่อไปแม้เพิ่งโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกมาถล่มคาบ้าน 3-0 ในนัดล่าสุด แมนยูไนเต็ดออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีก 2023-2024 ได้อย่างย่ำแย่พร้อมทำสถิติแพ้ไปถึง 5 นัดจาก 10 เกมแรกของฤดูกาลในลีกสูงสุดเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1986 จนล่าสุดหล่นมาอยู่อันดับที่ 8 มี 15 คะแนนตามหลังจ่าฝูงสเปอร์ 11 แต้มและตามหลังลิเวอร์พูลอันดับ 4 พื้นที่สุดท้ายของโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ 8 คะแนน อย่างไรก็ตามแม้ล่าสุดแมนยูไนเต็ดจะแพ้แมนซิตี้แบบสู้ไม่ได้แต่หลังข่าววงในระบุว่าเทนฮากยังคงได้รับการสนับสนุนจากผู้มีอำนาจตัดสินใจของสโมสรและตำแหน่งกุนซือของเขายังไม่สั่นคลอน รายงานเปิดเผยว่าริชาร์ด อาร์โน CEO ของแมนยูไนเต็ดยังเชื่อว่าทีมกำลังก้าวไปในทิศทางที่ดีแม้ว่าผลงานในพรีเมียร์ลีกจะยังน่าผิดหวังและยังเสี่ยงต่อการตกรอบแบ่งกลุ่มในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ด้วยหลังจากแข่งไปแล้ว 3 นัดเพิ่งมี 3 คะแนนรั้งอันดับ 3 ต่อจากบาเยิร์นมิวนิกทีมจ่าฝูงที่เก็บ 9 แต้มเต็มและอันดับ 2 กาลาตาสลายที่มี 4 แต้ม มีสะดุ้งเป๊ปพ่นประโยคเด็ดหลังบุกถล่มแมนยูคาบ้านศึกพรีเมียร์ลีก เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาเปิดใจหลังพาทีมบุกชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดด้วยผลการแข่งขันในคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์ 0-3 โดยหลังจบเกมเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้กล่าวว่าเรารู้สึกดีเสมอกับที่นี่นักเตะเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมและผมยินดีเป็นอย่างยิ่งสำหรับแฟนบอลของเราผมรู้ว่ามันมีความหมายสำหรับพวกเขามากแค่ไหนตอนที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอยู่ที่นี่ครองความยิ่งใหญ่มาหลายปีแฟนบอลของเราเห็นสิ่งนั้นแต่เราเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นได้แล้ว ช่วง 5-10 นาทีแรกเราเสียบอลง่ายๆกับการเจอทีมที่มีความอันตรายแต่หลังจากได้ประตูที่ 2 ก็กลายเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมเป๊ป กวาร์ดิโอลากล่าว